ในจำนวนอาหารเสริมหลากหลายยี่ห้อที่มีขายอยู่ในปัจจุบัน SOD เป็นอาหารเสริมที่ได้รับการยอมรับจากแลบประเทศเยอรมนี ว่ามีสาร SOD และค่า ORAC Score สูงที่สุด ถือได้ว่าให้ประโยชน์กับร่างกายทุกส่วนได้มากที่สุด เพราะมีสารอาหารทั้ง 5 สี ที่สกัดจากผักและผลไม้ 120 ชนิด ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย Biosymbiotic Culture Technology จากประเทศไต้หวัน สามารถฟื้นฟูและปกป้องความเสื่อมของร่างกายได้ในระดับเซลล์ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวไปข้างต้น อาจจะเป็นข้อมูลที่คุณเคยได้รู้มาแล้ว แต่ด้วยความใส่ใจที่มากกว่าอย่างไม่มีวันสิ้นสุดของบริษัท Success More Being จำกัดมหาชน ทำให้เราคิดค้นและพัฒนา SOD ให้ดียิ่งขึ้นเป็น SOD More More ด้วยสารอาหารที่เพิ่มขึ้น จากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สีม่วง เป็น 125 ชนิด ได้แก่ ราสเบอร์รี่ โรสแมรี่ แบล็คเคอแรนต์ มัลเบอรี่ และแครนเบอรี่ และยัง More ด้วยค่า ORAC ที่สูงขึ้น ร่วมกับ Proactive Antioxidant สารต้านอนุมูลอิสระเชิงรุกที่ไม่ใช่เพียงแค่ยับยั้งและป้องกัน แต่ไล่ล่าทำลายเซลล์เสื่อม เพื่อไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระ ยิ่งกว่านั้นยัง More ขึ้นด้วยการเพิ่มบรรจุภัณฑ์ที่พกพาสะดวก ให้คุณดื่มได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างสิ่งที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ Success More จึงขอมอบ SOD More เป็นของขวัญ สารอาหารมากกว่า ปกป้องมากกว่า ดีขึ้นมากกว่า SOD More by Success More.